ซุปหน่อไม้
ตัว
เมนูแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาของแท้เลยนี่ครับนี่สวัสดีครับพี่น้องพ่อไป
มา อืม
พบกับซุปเปอร์แอ้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
มื้อนี้ได้ของเด็ด
เมนูอย่างเนาะพ่อเอ้ย
เมนูแซ่บๆมื้อนี้แกเอ้ย
โอ้
นี่ซุปหน่อไม้
อ๋อตัว
เมนูแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาของแท้เลยนี่ครับนี่
มาจากไหนอีก
ซุป ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้มื้อนี้เอามาจากพ้นสวรรค์
โอ
บ้าน้นั้นพานเอืองเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ของแท้นี่ใบบักดินไม้พี่น้องนี่ของแท้นี่ใบบักดินไม้เด้อพี่น้องเด้อคักเลยนี่มากินกับ
โอ้
ตักใส่จานก่อนที่แรก
จะแตกแดกตับเข้าไป
ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อกินเข้าไปบักดินไม้นี่
โอ้อืม อ๋อตัวอืม พักจะนอกพ่อเอ้ยฮ้าวบัดนี้ โอ
คักๆพี่น้อ้ง
เพียงไงบัดนี้
พี่น้องเลยนี่บรรยากาศของแท้เลยนี่
อืมมันตะกร้าด้วยนะ
มึงบรรยากาศเลยนี่แซ่บๆกับซุปเอลเลยมามาเบิ่งอีกคำหนึ่งนี่
มันตะกร้าด้วย อืม โอ้โอ้บนสองกูน่ะ โอ
อืม้
กะขนมบัดนี้เอาบัดนี้อืม ที่บ่เข้าจะบอกพอ
ข้าว
อืมเออ
หาไปก็หมักสองเท้าพี่น้อง
โอ้ยตายตับตายนี่แม่ห้าขวบปอดเอ้ย เลยแต่กินมิตร สองเช้าสองเช้าอยู่หันเออ
มามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำซุปเอล
เออ
นะพี่น้องเด้อทุ่งนาสะแกแคมปิ้ง
เออกำลังโถก้า
แซ่บหลายพี่น้อง
เฮ้ย
โอเค
เอา